สวัสดีค่ะ หมอมายด์ เทพีชะตาพยากรณ์นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ความรักจะเป็นยังไง เริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะ ความรักของเรา ถ้าตอนนี้มีคนที่คุยอยู่ ถามว่าโอเคไหมไปได้เรื่อยๆ แต่สุดท้ายสิ่งที่เรารอคอยยังไม่ค่อยสมหวัง ตัวเราเองเนี่ยมีความสัมพันธ์มีคนใหม่ ๆ เข้ามา ตัวเราเองนะ ยังสับสนยัง move on ไม่100%กับคนเก่า แต่ถามว่ามีสิ่งใหม่เข้ามาไหมมีสิ่งใหม่เข้ามารอ แต่ตัวเราเองตั้งหากตอนนี้ลังเลนะ จะเก่าจะใหม่ดี คนใหม่ก็มีเข้ามา คนเก่าก็ยังอยู่ในใจ คนโสดยังลังเลอยู่ ต่อมาสำหรับคนมีคู่ราศีกุมภ์ช่วงนี้ความรักของเราเป็นยังไง ค่อนข้างจะก็ถือว่าดีอยู่ถือว่าดีเลยสำหรับคนมีคู่ ราชาไม้9เหรียญคนรักคอย support ช่วงนี้นะ ดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์อันเนี้ยหรือการรอคอยอะไรบางอย่างจากคนรัก หรือว่ามีของมีค่าคนรักอาจจะแบบอยู่ๆนะ อาจจะมีทริปพิเศษได้เซอร์ไพรส์เข้ามาช่วงนี้ ถือว่าความรักลงตัวความรักดีสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับชาวราศีอื่นนะคะ ที่อยากจะติดตามราศีของตัวท่านเองนะคะ สามารถติดตามได้ทาง YouTube TikTok Instagram ของเพจ Mu-Station ได้นะคะ